หากจะพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองและรักษามาตรฐานการเล่นในช่วงบั้นปลายของการค้าแข้งตัวอย่างที่ทุกคนมองเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือคริสเตียโน โรนัลโด อย่างไรก็ตามยังมีนักเตะอีกคนที่แม้จะไม่โดดเด่นอย่างโรนัลโดแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าในวัย สามสิบหก ปีเขายังสามารถลงเล่นในลีกระดับสูงอย่างพรีเมียร์ลีกได้เลยครับ วันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเจมส์ มิลเนอร์แข้งอเนกประสงค์แห่งทัพหงส์แดงกันเลยครับ เจมส์ มิลเนอร์เป็นนักเตะที่ไม่โดดเด่นเหมือนคนอื่น แต่ทว่าเขาเป็นนักเตะที่โค้ชทุกคนนั้นอยากจะมีคนแบบเขาอยู่ในทีมโดยการที่เขาสามารถลงเล่นได้หลายตำแหน่งและเล่นเป็นทีมได้ดีนักเตะอย่างมิลเนอร์อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับทีมที่ต้องการเล่นโดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการทะลวงแนวรับคู่ต่อสู้เพราะเขาไม่ได้มีความเร็วเหมือนจรวดไม่ได้มีเทคนิคดีล้ำเลิศเหมือนที่ปีกระดับโลกคนอื่นๆเป็นดังนั้นหลังจากผ่านช่วงวัยรุ่นไปมิลเนอร์ก็เริ่มมาเจอตำแหน่งใหม่ของเขาในการเป็นกองกลางสไตล์ box to box ที่มีหน้าที่หลักในการช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับตัวตนของเขามากกว่าเลยครับนอกจากนี้ความอเนกประสงค์ของเขาแล้วมิลเนอร์ยังสามารถปรับตัวเข้ากับบอลยุคใหม่ได้ดีสิ่งที่ยืนยันว่ามิลเนอร์ปรับตัวได้หลายอย่างโดยดูจากตำแหน่งในการเล่นเมื่อเขาอายุมากขึ้นเขาก็พัฒนาตัวเองและหาวิธีการเล่นที่เหมาะสมให้กับตัวเองเขาออกกำลังกายอย่างหนักจนร่างกายของเขาสามารถรับมือกับวิธีการเล่นของฟุตบอลยุคใหม่ได้ที่ต้องวิ่งเยอะวิ่งทั้งเกมซึ่งนักเตะในวัยอย่างเขานั้นน้อยคนที่จะทำได้เลยครับ ลิเวอร์พูลของเจเกนคล็อปเติบโตขึ้นทุกวันนับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมในปี สองพันสิบห้า นักเตะหลายคนที่ไม่ดีพอทั้งร่างกายและทัศนคติต้องย้ายออกไปหลายคนเหลือเพียงหยิบมือจากทีมชุดแรกตอนที่เขาเข้ามาและยังอยู่กับทีมในตอนนี้ซึ่งเจมส์มิลเนอร์ก็คือหนึ่งในนั้นและเป็นยอดขุนพลที่คล็อปมักจะเอ่ยปากชมอยู่เสมอไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามเลยครับ ในวัย สามสิบหก ปีคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือช่วงบั้นปลายของอาชีพของเขาแล้วนักเตะหลายคนเริ่มปรับตัวกับการเป็นซีเนียร์และไม่ใช่ทุกคนที่จะทำหน้าที่นี้ได้ดีนักเตะซีเนียร์ที่ดีคือคนที่ผลักดันให้ทีมไปข้างหน้ากล้าพูดกับนักเตะที่อายุน้อยกว่าให้เห็นความผิดพลาดของพวกเขาจากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผ่านมามีไม้แข็งในการเป็นพี่ใหญ่ของทีมเพื่อให้ได้ซึ่งความเคารพนี่คือสิ่งที่มิลเนอร์ทำได้และทำให้เขาได้รับการพิจารณาสัญญาใหม่อยู่ตลอดเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเจมส์มิลเนอร์นักเตะที่เป็นที่รักของทุกคนรวมทั้งเพื่อนร่วมทีมโค้ชและแฟนบอล เขาไม่จำเป็นต้องโด่งดังระดับโลกเหมือนที่คริสเตียโนโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่เป็นเลยด้วยซ้ำแต่การทำงานหนักของเขาและการเป็นแบบอย่างแก่รุ่นน้องในทีมช่วยให้สโมสรก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับเจมส์มิลเนอร์จึงกลายเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญกับสโมสรอย่างยิ่ง และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของเจมส์มิลเนอร์แข้งอเนกประสงค์แห่งทัพหงส์แดงกันเลยครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปเลยครับสวัสดีครับ